สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุปูสุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็มาขุดปูอีกคือเก่าจ้าพี่น้องนี่ค่ะ มื้อนี้เฮามาขุดกันอยู่สูงเนินเด้อจ้าทุกคน บ้านเฮาอยู่สีคิวแต่ว่าเฮามาขุดอยู่สูงเนินจ้าทุกคนจ้าตอนนี้ก็ได้ก้นหนึงเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าปู นี่ ปูนานะคะ ทุกคน นี่ มีคนขุดให้พร้อม <laughs> ขุดปูได้วันพ่อสิบหูอยู่เหมือนแห้งแล้ว
ลูกตาย
ก็บอกคุณหูกว้างๆเนาะลูกพี่
กวางอยู่ หินจ่อๆขี้หินนี่นี่ หินนู่นนี่
มีหนูแล้วเลี้ยงลูกไผอยู่บ้าน
เลี้ยงลูกเลย เลี้ยงลูกไว้ไว้ถึงตัว
ที่
เขาใหญ่หมดหรอ
ว่าเอาละออกมาเรามาอยู่น้ำหลานเรียนหนังสือ
เฮ้ย
เด็กหน่อยมันเรียนหนังสือติ
มันบ่อยากมากัน
ติ
มันบ่อิสระคือบ้านเฮา
น่ะ
อืม เจ้า
มันเครียดเลยติอ้าง
นี่เด้โตบ่อยู่พี่
ติ ติ เรามาอ้าง เอฟ ซี บ้างนะ
ปูนาครับปูนา
ปูนาสดๆจ้ะพี่น้อง
นี่เห็นโตเลย
นี่
มาขุดหูหน่อยเด้
นั่นหูใหญ่นี่หูหนึ่งนี่
เด้
นั่น ก็ขุดอยู่ซ้ำนี่ ก็มันอยู่ใกล้กันอากะขุด เพิกออกเลยนะมันอยู่ใกล้กันกะ เอาหมด
งวยเลย
อืม ใช่ละนั่นนะ ปูปูมันก็ดิ่งดิ่งไปแล้ว
ปล่อยซับแกเลยเด้
ยังไงอย่าซับ ถนอมมันได้ไหมหอดผงแล้วต้นน่ะ
ได้โตแล้ว
โอ้เห็นง่ายจังวะ เออ
เยอะ
นั่นบอกว่าให้เอาถุงมือ
กัดมือกูอีก ไม่ไม่เจ้าบ่อยากมากัน
หูติเนาะบ่หูเนาะ
บ่โทรมาย่าก็บ่บอกดิ
อืมอืม พวกอาก็ไปหาแต่ป่ากันไง ยังกับพี่นาง
จับปู หัวแล้วนะ แต่เอ๋มาเอาไม้ให้ลูก
เขาแข็งแห้งเขาเลยจืบเอาจืบเอาตัวแล้วเธอสิพ่อหูพ่อนเธอสิพ่อผงเฮ้ยอยากหัว <laughs> เศร้าหาบหาบเลยพ่อพ่อสิหูอยู่เมื่อยหรอ ได้โลนึงก็ดีจะนั่นนั่นนั่นสับซะเนาะ
อืม นั่นโอ้ย
นั่นได้สับของกัน
กัดที่ถัง
บ่มีตัวใหญ่จ้ะทุกคนมีอยู่จ้ะแต่ว่าหูมันอยู่ไกลกันก็เลยขุดไปน้ำกันไปเลยนะจ้ะทุกคน ได้ตื่มกันไปสินะ
นะ จะรู้แล้ว
อืมโอ้แข็งแรงไปหาหูใหม่จ้ะทุกคนไปหาหมอง
ไป
หูใหญ่ๆจ้ะทุกคน มันอยู่รอกันขุดเอามันบ่เสียเมื่อยตัวท่าน เฮ้ยขุดถือหูถือปูซะเนาะบัดนี้ดังชวกนึง
ถึงแล้ว ออกมาออกมา เออนี่ ไปแน่ตัวนี้
หูเต็มเลยดูดู ทุกคนขามีแต่หูใหญ่ๆ พูดอ่ะ โอ้ย พูดอ่ะ เต็มอยู่เอาให้มันได้เบิดหูนั่นแหละเสียดาย อืม ถ้ามันอาอาเอาเบิดทุกโตไงเพราะว่าน้อยเพราะว่าใหญ่เพราะว่ามันอยู่น้ำกันเฮาได้กำไร คุณน่ะมันหอดอีกแล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวเบิ่งแน่ ซับขาด โอ้ยเนาะ มันตื่นหลายเนาะ
อืม
กินหน่อยเจ๊บองเด้วะ
นี่ถึงแล้วเหรอเนี่ย
อืม
นี่ถึงแล้ว
โอ้ย จังซี่แล้วมันอยู่ใกล้กันซ้อเอาซ้อเอา เอ้ยมึงมาเอาหมวกมาใส่ยังสิบ่ฮ้อนติ
หมวกอยู่ดากรถ
อืม
ที่แรกว่าจะไปเลย
อืม
ไปเข้ามา
ไปโทรมาบอกนี่ โอ้ดูดูมึงจ้าทุกคน หูเป็นเฟียนนี่แหละเขาว่าหูเป็นเฟียนนะคะพี่น้องค่ะ เนี่ยมึงดูนี่แมนเมิดนี่นี่จ้าทุกคนนี่ นี่ก็แมน นี่ก็แมน พี่ก็แมน แต่มึงดูจ้าหูปูอะ เบิ่งเป็นเฟียนเขาเอิ้นว่าหูปูเป็นเฟียนจ้ะพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ เอาเอาหูข้างกันนี่ซุนๆนี่
ไหน
นั่นแหม่
ไหน
หั่นน่ะ
ไหน
นี่เป็นหูปูแหม่ <laughs> บ่เห็นเลย เออนั่นน่ะ แล้วก็ถมนั่นน่ะ
เจอแล้วว่ามันหูหน่อยนะ
โอ้ย ว่าน้อยแต่สั้น
ผู้ขาบ่เอาดิ ถึงแล้วนะ
เอ้ยดูดู ซอเอาซอเอา ได้เปรียบมันอยู่ใกล้กัน
มันขุดบดอันนี้หรอก นอกจากจ้าฝูง
อืม พี่ลึกพี่ลึกพี่ลึกแล้วหูปู เงือดหลายจ้าทุกคน หลายหลาย ว่ะโอ้โหเขาพูดให้แป๊บเดียว สิพ่อออมเลยจ้าพี่น้องจ้า
อืม
แป๊บเดียวจ้า เบิ่งทุกคนบรรยากาศขุด เบิ่งนี่อัน
ถึงแล้วครับ
เบิ่งนี่หูมันหลายทุกคนแล้วก็ตื่นน้ำจ้ะ
ส่วนทางหนึ่งไล่สดแล้วทีนี้
นี่
ไล่สดแล้วได้ไอ
เบิ่ง
ยูทูบเบอร์
คือบ่เอาอันมือวานนี่มาสั่น
เอาไปคืนเขาแล้ว
อีกดวงหนึ่งเหลือคือสองดวงมัน
อ่างมันเอาไปให้บักอ่างไปแล้วแม่
โอ้ไปเอาอ่างไปไปเอามาเตรียม
กินเขาวซ้ำนั่นไล่มันไปแม่
บอนไปมันไป
ไม่ไปหรอกยังไม่ถึงเวลา
บ่ายโมงกันมันจะไปหาเมียพะนมา
รับเมียมานำ
นี่แม่อ่างสองหูนี่มีแต่หูใหญ่สามสี่เพียเนี่ยเพียพุ่นอ่ะ
ไหน
พุ่น
มันบ่ใหญ่หรอกซ้ำนี่
ใหญ่
พี่งูใหญ่
เออเต็มหมดอยู่นี่เลี้ยงเป็นแถวอยู่นี่เพียนี่อยุตีนนี่ว่าใหญ่อยู่ใส่เพียเดี๋ยวเบิ่งในลูกพี่เพีย
โอ้
ตัวหูใหญ่ๆ นี่ก็เมียนเนี่ยข้างหลังนี่ที่หูปู มันขุดง่าย
มันบ่ปวดหัวเข่าแล้วปวดสะโพกเนี่ย
โอ้ยเจ้ากินหน่อไม้หลาย
พ่อแม่นดอกอันอาเขากระดูกเขาอางอก อืม
บ่ของตัวข่อยก็เป็น
เป็นโรคบ่คือบ้านเขาไปเอ็กซเรย์เห็นเราก็บ่ไปรักษาอยู่นี่
โอ้ยสามลูกเรียงกันเลย
สามสี่ห้าหกเจ็ดไปเก้าสิบผุนละหลายคือหยังนี่
ถึงแล้วถึงแล้ว งูใหญ่แต่มันตัวหน่อยวะ
สร้างมันเอาโลดงามงามอ่ะ บ่ฮี
ไม่แล้วก็ของบ่ได้ขุด
เอา อืม
มันยังไงปู
แม่นหมดได้นี่อ่างฟังนี่ก็มีหูฟังทางนี้ก็มีหูเด้อ เลี้ยงกันอยู่เอาหมดโลด
ไม่เห็นตัวกู เขากับว่าหอย ที่ก็แดดอยู่
อืม
ใส่ละยังลู่หาย
มันอัดหูตัวแม่ด้วยนี่ หลังอัดหูนี่ตัวนี้
จ้า
หลังอัดหู อาคุณอนันดาเก็บหัวไหล่หลุด บ่มีแห้ง เออเสียมบ่ได้แห้งขุดบ่นี่ อืม
เอาปูด้วยนี่
อืม ตายหมดหมด
ยังวะโอ้
ชั่วผงอีก หูหลายหลายเด้อทุกคนค่ะนี่ดูนี่ ดู หูปู นี่จะแม่นนี่จะหูปูเบิดนี่หูใหญ่สรุปผลงานจ้าทุกคนจ้า นี่เบิ่งดูแต่ละคน อันนี้เขาน้องสาวได้หลายคักหลายเนี่ยผู้เดียว โอเค ไอ้สองอันนี้ของพี่หนูจ้าทุกคน
เอ้ย
นี่จ้า
วางกันเถอะ
นี่ แต่หลายอยู่จ้าปูมีแต่ตัวงามจ้าทุกคนจ้า นี่จ้าทุกคนสรุปผลงานในเบิ่งไว้จ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้า พบกันในคลิปวิดีโอถัดไปเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า